เด็กนักเรียนชั้นป หนึ่งทับสาม นะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูเจนะคะ ในหัวข้อบทที่ สิบเอ็ด เรื่องการวัดความยาวนะคะ เรามาดูเนื้อหากันนะคะว่าในเนื้อหาเนี่ยเด็กๆจะได้รับความรู้หรือเราจะเรียนเกี่ยวกับในหัวข้อเรื่องการวัดความยาวเนี่ยในเรื่องใดบ้างนะอ่ะโอเคนะ เด็กๆเรามาดูกันนะคะ อ่ะเห็นไหมคะ ถ้านักเรียนเรียนจบในบทนี้แล้วเนี่ย เด็กๆจะสามารถที่จะเปรียบเทียบความยาวได้ เด็กๆเคยไหมคะ การเปรียบเทียบเนี่ยเราก็ต้องมีวัตถุหรือสิ่งของที่มากกว่าหนึ่งชิ้น ซึ่งเราจะสามารถนำมาเปรียบเทียบได้ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆมีวัตถุหรือสิ่งของเพียงหนึ่งอย่าง อย่างเดียวเนี่ยเราไม่สามารถเปรียบเทียบได้ เอ๊ะ เปรียบเทียบในที่นี้เราจะเปรียบเทียบในเรื่องของเรื่องใดบ้าง ฉะนั้นในเรื่องของการวัดก็คือเปรียบเทียบได้ในเรื่องของยาวกว่า สั้นกว่า สูงกว่า เตี้ยกว่า หรือเท่ากัน ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะสามารถบอกได้ว่ามันยาวที่สุด หรือสั้นที่สุด เตี้ยที่สุด หรือสูงที่สุดนะคะ จะมีความเข้าใจอยู่เพียงแค่นี้เองเนาะ เนื้อหาของการเรียนในเรื่องของการวัด เด็กๆก็จะต้องคิดและว่าในเรื่องของการที่ว่าสูงกว่าหรือยาว เห็นไหมคะ คำศัพท์ที่ว่าสูงกับยาวเนี่ย เราต้องพิจารณาอย่างไรนะคะ ถ้าเราอยากจะเข้าใจกับว่าสูงเนี่ย เอ๊ะ สูงเขาดูลักษณะแนวนอนหรือแนวตั้งนะคะ อ่ะ เรามาดูเนื้อหาต่อไปนะคะ เห็นไหมคะเรื่องรอเอืองอเรืองไม่เอกเรื่องกออารอการปรอเอียบอเปรียบพอเอียบอเทียบคอวออามอความยออาวอยาวขอองอของสออีงอสิงไม่เอกสิ่งตออางอตางไม่เอกตากตออางอตางไม่เอกตากเรื่องการเปรียบเทียบความยาวของสิ่งต่างๆอ่ะเรามาดูนะคะ เปรียบเทียบความยาว ความยาวฉะนั้นนี้ก็ต้องเป็นในลักษณะของแนวนอนเนาะ สังเกตจากภาพนะคะเราจะอ่าลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าการแนวแนวนอน ขอโทษ ขอโทษอ่านะคะ ลักษณะเช่นนี้เราเรียกว่าเป็นแนวนอน ถ้าวางให้ปลายข้างหนึ่งเสมอกัน เห็นไหมคะ แล้วเราสังเกตจากปลายอีกด้านหนึ่ง จะเห็นได้ว่ามีการเปรียบเทียบระหว่างสีเขียวกับสีชมพูเห็นไหมโอเค เด็กๆสามารถตอบตอบคุณครูได้ไหมเนี่ย ตอบได้ไหมว่าสีเขียวสั้นกว่าหรือยาวกว่าคะ อ่าใช่ค่ะดินสอสีเขียวยาวกว่าดินสอสีชมพูดังนั้นก็ตรงกันข้ามในเมื่อสีเขียวยาวกว่าสีชมพูจึงต้องทำไมกว่าคะ สั้นกว่าเห็นไหมคะเด็กๆดูจากตัวหนังสือสีเขียวนะยออาวอยาวกวอากวาไม่เอกกว่ายาวกว่า นะคะอ่ะอันล่างสออะนอสันไม่โทสั้นกวอากวาไม่เอกกว่าสั้นกว่าเห็นไหมคะเด็กๆต้องฝึกเขียนให้ได้นะคำสองคำเนี้ย เรามาดูต่อนะคะ อันนี้เป็นกระดาษ เขาบอกว่าวางแถบกระดาษให้ข้างหนึ่งเสมอกันอีกข้างเสมอกันด้วยแถบสีชมพู นะคะกับแถบสีฟ้าเนี่ยเด็กๆเห็นไหม ในเมื่อจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะเริ่มจากปลายที่เท่ากันเสมอกันเริ่มจากจุดเริ่มถ้าเป็นไม้บรรทัดเราก็จะเริ่มจากศูนย์นะคะวางให้ตรงศูนย์แล้วอ่านค่าของอีกปลายด้านหนึ่งก็คือ ฝั่งตรงข้ามนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าสีชมพูกับสีฟ้ามีความยาวที่ทำไมกันคะ อ่าเท่ากันนะคะดังนั้นเราสรุปได้ว่าแถบกระดาษสีชมพูและแถบกระดาษสีฟ้ายาวเท่ากันทอเอาเท่าไม่เอกเท่ากออะนอกันเท่ากันเห็นไหมคะโอเคนะในเรื่องของความยาวที่เท่ากันหรือความสูงที่เท่ากันเด็กๆเข้าใจ เนาะว่าวัตถุสองสิ่งสองอย่างหรือสองสิ่งหรือมากกว่าสองสิ่งที่มันสูงพอกันเท่ากันเสมอกันแบบนี้ อ่ะเรามาเปรียบเทียบความสูง เห็นไหมคะความสูงก็ต้องเป็นในลักษณะของแนวตั้งเนาะลักษณะอ่ะอย่างเช่นคนเนี่ยเห็นไหมคะคนยืน นะมีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเห็นไหมคะออมสิน เห็นไหมคะออมสินก็คือเด็กผู้หญิง ต้นกล้านะเกงสีส้มสรุปได้ว่าออมสินสูงกว่าต้นกล้าหรือต้นกล้าเตี้ยกว่าออมสินนะคะถ้าเป็นในลักษณะความสูงเราจะใช้คำว่าสูงหรือเตี้ยนะคะ อันนี้เป็นสัตว์บ้างนะคะเปรียบเทียบยีราฟกับม้าลายเคยไปเที่ยวสวนสัตว์ไหม อ่าเราจะเห็นแล้วใช่ไหมคะถ้าเรามาเปรียบเทียบเนี่ยความสูงเนี่ยดูก่อนว่าเขาคำถามเขาจะตั้งคำถามว่าอย่างไรยีราฟสูงกว่าม้าลายนะคะในทางกลับกันก็คือม้าลายเตี้ยกว่ายีราฟเนี่ยนะคะลักษณะเช่นนี้ อ่ะอันนี้ประตูเห็นไหมคะเปรียบเทียบความสูงของประตูประตูมีสองประตูก็คือสีฟ้าและสีเขียวเรามาดูซิว่าเนี่ยประตูทำไมคะเห็นได้ว่ามีความสูงที่ทำไมกันเลย เท่ากับนะคะความสูงประตูสีฟ้าสูงเท่ากับประตูสีเขียวหรือประตูสีฟ้าและประตูสีเขียวสูงเท่ากันนะคะสูงเท่ากันเนาะเด็กๆเข้าใจใช่ไหมคะในเรื่องของความสูงที่เท่ากันหรือความยาวที่เท่ากันเรามองไม่ยากเลยนะคะมองว่าจากปลายเริ่มต้นกับจุด จุดเริ่มต้นกับจุดปลายมีความสูงที่พอดีกันเท่ากันเป๊ะเลยแบบนี้เราเรียกว่าเท่ากับโอเคนะ อ่ะความยาวและความสูงดูซิอ่ะอันนี้เปรียบเทียบวัตถุที่มากกว่าสองสิ่งและอันนี้จะเป็นเข็มขัดใช่ไหมคะสายเข็มขัดสามเส้น เส้นที่หนึ่งคือสีเขียวเส้นที่สองสีชมพูเส้นที่สามสีฟ้าเด็กๆมองด้วยตาตัวตัวเปล่าของตัวเองเนี่ยตาเปล่าของตัวเองเนี่ย เด็กๆดูสิคะ เห็นไหมเด็กๆสามารถวิเคราะห์ได้ไหม อ่ะวิเคราะห์ได้ว่าสี เข็มขัดสีใดคะที่ยาวกว่า สีใดเอ่ย สีชมพูใช่ค่ะและเข็มขัดสีฟ้าสั้นที่สุดใช่ไหมคะโอเคอ่ะเรามาดูคำถามข้อคำถามเขาสรุปว่าเข็มขัดสีแดงยาวที่สุดอ๋อสีแดงนะคุณครูขอโทษคุณครูมองเป็นสีฟ้าเอ้ยสีสีชมพูขอโทษนะคะ อ่ะเข็มขัดสีแดงค่ะยาวที่สุดส่วนเข็มขัดสีฟ้าน่ะสั้นที่สุดเห็นไหมคะ และสีเขียวล่ะถ้าให้เราเรียงลำดับความยาวสามเส้นนี้เรียงลำดับความยาว จากยาวที่สุดไปหาสั้นที่สุด เข็มเข็มขัดสีอะไรก่อนคะยาวที่สุด คือสีแดงแล้วก็อะไรต่อสีเขียวและสีฟ้าถูกต้องค่ะแสดงว่าเด็กๆเข้าใจและในเนื้อหาของการเรียงลำดับความยาว เปรียบเทียบความยาวและความสูงอ่ะดูดีๆนะขวดน้ำแจกันแล้วก็แก้วใช่ไหมคะสิ่งของสามอย่างนี้เด็กๆเข้าใจเนาะ ขวดน้ำแจกันแก้วอ่ะเรามาดูเนื้อหาเขาบอกว่าอย่างไร ขวดน้ำสูงที่สุดใช่ไหมคะขวดน้ำคือใบแรกเห็นไหมสออุงอสูงตอยทีเมกที่สออุดอสุดสูงที่สุด อ่ะในเมื่อขวดน้ำสูงที่สุดแก้วน้ำ ทำไมคะเตี้ยที่สุดอ่ะตอเอียเตียไม่โทเตี้ยทอยทีเมกที่สออุดอสุดเตี้ยที่สุดนะคะ แสดงว่าเด็กๆสามารถจำแนกหรือวิเคราะห์ได้ อันนี้เรามาดู เกี่ยวกับตัวละครในเนื้อเรื่องใน ในวิชาคณิตศาสตร์ของเราจำได้ไหม เด็กๆเก่งอยู่แล้วเนาะครูเจว่าอ่ะต้นกล้าเห็นไหมคะตอนอต้นไม่โทต้นกรออากาไม่โทกล้าต้นกล้า เด็กผู้หญิงผูกโบสีชมพูชื่อว่าแก้วตากอแอวอแก้วไม่โทแก้วต่อตาแก้วตา ผู้ชายอ้วนๆชอบใส่ชุดสีเขียว ขออุนอขุน ส่วนคนที่ใส่แว่นกระโปรงสีฟ้ามีชื่อว่าใบบัวอ่าชื่อเหมือนพี่ช้างเลยใช่ไหมคะใบบกใบบัวดังนั้นเนี่ยมาสรุปสิ เด็กๆต้องนำชื่อของตัวละครในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมาเติม ให้ตรงกับ ความหมาย ที่เขากำหนดมาอย่างเช่นเขาบอกว่าสูงที่สุดสออุงอสูงทอยทีมิกที่สออุดอสุดสูงที่สุดเด็กๆก็ดูสิ ใครคะที่สูงที่สุด อ่าเห็นไหมแม้เขาอ้วนแต่เขาก็ตัวทำไมกว่าสูงดังนั้นข้อนี้เราเติมคำว่าขุน ขออุนอขุนถูกต้องค่ะอ่ามาขวาสุดตอเอียเตียไม่โทเตี้ยทอยทีเบกที่สออุดอสุดเตี้ยที่สุดเห็นไหมคะครูเจจะย้ำเสมอเลยว่าสำหรับคนที่อ่านออกเนี่ยเด็กๆจะสามารถวิเคราะห์นะคะแล้วก็สามารถทำ ทำ ทำอะไรก็ได้เนี่ยที่เป็นในเรื่องของโจทย์ปัญหาหรือทำในเรื่องของคำสั่งอ่านคำสั่งออกเนาะเด็กๆก็จะทำตามคำสั่งเขาได้อย่างเงี้ยถ้าเด็กๆอ่านไม่ออกเด็กๆก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าจะเติมอะไรเอาอะไรมาเขียน นะใช่ไหมคะถ้าเด็กๆอ่านออกเด็กๆรู้แล้วว่าเขาต้องการให้เราหาใครหาอะไร อย่างเช่นเนี่ยตออีเตียมโทเตี้ยตออีทีวิที่สออุดอสุดเตี้ยที่สุด อ่ะเราก็ไปพิจารณาดูใครล่ะคะเตี้ยที่สุด เอเรามองดูแล้วเนี่ยเห็นไหมมองจาก ศีรษะใช่ไหมในเมื่อพื้นเนี่ยยืนเนี่ยขา ยืนในพื้นที่ระนาบเดียวกันก็คือเริ่มต้นเท่ากันเลย ฉะนั้นเราต้องดูจากศีรษะก็คือด้านบนคนที่เตี้ยที่สุดก็จะเห็นไหมคะก็คือแก้วตาใช่ไหมคะอ่ะกอแอลแก้วโทแก้วตอตาแก้วตาเตี้ยที่สุดนะคะ เขาถามว่าใครเห็นไหมและใครสูงเท่ากัน เราก็เหลือต้นกล้ากับใบบัวนะคะต้นกล้าและใบบัวสูงเท่ากันแบบนี้โอเคนะ ไม่ยากไม่ยาก อ่ะอันนี้เป็นในเรื่องของความยาวของ เส้นถ้าจริงๆแล้วมันจะเป็นริบบิ้นนะคะแถบสีแถบสีฟ้าสีชมพู สีเขียวและสีเหลืองเนาะอ่ะเรามาดูกันเขาบอกว่าให้เราเนี่ยอ่านคำสั่งสิอ่านคำสั่งสิคนที่อ่านได้อ่านว่าไงเอ่ย อ่ะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเติมคำว่ายาวกว่า สั้นกว่า หรือยาวเท่ากันยาวที่สุดหรือสั้นที่สุดเห็นไหมคะอ่ะเราต้องฝึกอ่านนะฉะนั้นเนี่ยถ้าเด็กๆอ่านได้แล้วเนี่ยเด็กๆก็มาดูคำถามเขาถามว่าแถบสีฟ้าเราก็ไปดูที่แถบสีฟ้า แล้วเปรียบเทียบกับสีเขียวสรุปได้ว่าแถบสีฟ้าทำไมกว่าคะยาวกว่าดังนั้นคำว่ายาวกว่าเราก็สะกดยออาวอยาวกวอากว่าไม่เอกกว่า ยาวกว่า นะคะ ข้อที่สองแถบสีเหลืองกับแถบสีชมพูอ่ะสีเหลืองมาก่อนเราก็ต้องพิจารณาจากสีเหลืองว่ามันทำไมกว่าสีชมพู แถบสีเหลืองทำไมกว่าคะสั้นกว่าก็สออะนอสันไม่โทสั้นกวกว่าไม่เอกกว่าสั้นกว่าเห็นไหมคะต่อไปแถบสีฟ้ากับแถบสีเหลืองฟ้ากับเหลืองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีความยาวที่ทำไมกัน เท่ากันยออาวายาวทอทำให้เท่ากว่าดอกกันยาวเท่ากัน นะคะต่อไปแถบสีชมพูโอ้ยแถบสีชมพูทำไมเลย ยาวที่สุด ยออาวายาวทออีทีไม่ที่สออุดสุดยาวที่สุด สุดท้ายแถบสีเขียวถอแอบอแถบสออีสีขอเอียวอเขียวแถบสีเขียวทำไมกว่าคะ สั้นที่สุดสออะนอสันไม่โทสั้นทออีทีไม่ที่สออุดสุดสั้นที่สุดอ่ะเก่งมาก อ่ะอันนี้เรามาดูเหล่าพวกสัตว์บ้างสิงสาราสัตว์มีอะไรบ้างมีช้าง แกะ ม้า สิงโตเห็นไหมคะอ่ะเรามาเปรียบเทียบความสูงของสัตว์เหล่านี้ ช้าง นะ มองดูดีๆนะแกะม้าและสิงโต เติมคำว่าสูงกว่าเตี้ยกว่าสูงเท่ากันหรือสูงที่สุดหรือเตี้ยที่สุดลงในข้อคำถามมีทั้งหมดสี่ข้อม้ากับสิงโตม้าทำไมกว่าสิงโต ทำไมคะสูงกว่าสออูงอสูงกวกว่าไม่กว่าสูงกว่านะคะม้าสูงกว่าสิงโต แกะกับช้างเราเห็นรูปแกะไหมแกะแล้วก็ช้างดังนั้นสรุปได้ว่าแกะทำไมกว่าคะเตี้ยกว่าต่อเอียเตียไม่โทเตี้ยกวกาไม่กว่ากวนะขอโทษทีพูดเร็วไปเนาะกวอากว่าไม่เอกกว่าเตี้ยกว่านะคะอ่ะแล้วเรามาสรุปว่าช้างเนี่ยทำไมกว่าเขาเลยจะเห็นได้ว่าช้างมีความสูงที่ทำไมกว่าเขาเลยสูงที่สุดสออุงอสูงทออีทีเมที่สออุดสุดสูงที่สุดและสุดท้ายแกะก็ เตี้ยที่สุดต่อเอียเตียไม่โทเตี้ยทออีทีเมที่สออุดสุดเตี้ยที่สุด นะคะอ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงจะจบแล้ว อ่ะสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการเปรียบเทียบเนี่ยเราสามารถเปรียบเทียบความยาวและความสูงของสิ่งต่างๆโดย จะต้องวางให้ปลายข้างหนึ่งเนี่ยเสมอกันแล้วเปรียบเทียบปลายอีกข้างหนึ่งนะคะแล้วก็อ่านค่าเดี๋ยวเราโตขึ้นไปอีกนิดนึงเราก็จะเรียนรู้ในเรื่องของหน่วยนะคะเริ่มมีหน่วยเข้ามาแล้วนะคะหน่วยเมตรหน่วยเซนติเมตร และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกนะคะในสัปดาห์ต่อไปเนาะช่วงนี้เด็กๆก็ดูแลรักษาสุขภาพนะคะแล้วเดี๋ยวทำแบบฝึกหัดที่ครูสั่งนะที่ครูให้ทำเนาะลองทบทวนนะคะถ้าไม่เข้าใจก็ลองเปิดคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ ลองศึกษานะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ